มองย้อนสอนกลับไปข้างในจิต อย่าเพลินคิดเพ้อพกจะตกหลุม ใช้สติปัญญามาควบคุม ดุจแมงมุมกุมข่ายหมายระวัง ธรรมชาติแมงมุมซุ่มตัวเงียบ ขึงใยเงียบละไม้คล้ายจอหนัง พอข่ายสั่นมันวิ่งลอกออกจากรัง มุ่งตรงยังจุดหมายข่ายสะเทือน พอจัดการเสร็จสรรพกลับที่เดิม หยุดแต่งเติม หาใครเหมือนเสมือน เฝ้าระวังตัวแชร์ไม่แชร์เชือน อะไรเยือนฉับพลันรู้ทันที เปรียบเหมือนจิตกำหนดรู้อยู่เสมอ ย่อมไม่เผลอยึดมั่นจนหวั่นไหว รู้ถอนรักหักชังระวังใจ รู้ว่าไม่ใช่ตนหลุดพ้นเอ่ย ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่พระโยคาวจรและเจริญพร ญาติโยมโยคีทุกคนทุกท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน นั่งตามสบาย ก่อนที่ท่านทั้งหลายจะได้ฟังธรรมบรรยายของหลวงพ่อ ที่จะฉายให้ดู ในลำดับต่อไปนี่ก็ อาจารย์มีโอกาสได้ขึ้นมาให้ศีล โยคีก็ จะเก็บเล็กเก็บน้อย สิ่งที่ได้ สนทนาได้ช่วยเหลือโยคี ในขณะที่ ท่านมีปัญหาแต่ละคนแต่ละท่าน ในบางเรื่องบางราว ก็เป็นธรรมะเบ็ดเตล็ด อันนี้ตอนที่ โยคีบางคนบางท่านมาสนทนาหรือว่ามาปรึกษามาสอบถามในเรื่องราวต่างๆนี้ ก็จะรู้ได้เฉพาะคนคนนั้น เอง แต่ก็ คิดว่า จะเก็บพวกเล็กๆน้อยๆพวกนั้นน่ะ ถ้ามีโอกาสได้มาพูดตรงนี้ก็ จะเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้ปฏิบัติท่านอื่นๆที่ยังไม่ได้รู้หรือยังไม่เคยได้ยินได้ฟัง แต่ท่านบางท่านก็อาจจะเคยได้รู้แล้วก็ไม่เป็นไร แต่คิดว่ามีหลายท่าน ที่อาจจะบางเรื่องบางราวอาจจะยังไม่รู้ไม่เข้าใจ แต่การที่โยคีบางท่านไปสนทนาหรือว่าไปถาม อาจารย์ผู้ช่วยที่อยู่ทั้งศาลาทั้งสองด้านนี่ก็จะรู้ได้เฉพาะท่านนั้นๆ แต่ว่า ถ้าเอาได้มาพูดรวบรวม ปัญหาหรือว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมารวบรวมมีโอกาสได้พูดศาลาตรงนี้ก็ อาจจะเป็นประโยชน์แก่บางคนบางท่านได้ วันนี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเครียดอยากจะให้ผ่อนคลายสักเล็กน้อยก็ จะขอนำนิทานมาเกริ่นให้ท่านฟังเพื่อเป็นการผ่อนคลาย ชื่อเรื่องว่า คนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน ที่มาของนิทานเรื่องนี้ก็มาจากของ หลวงวิจิตรวาทการ เรื่องก็มีอยู่ว่าในสมัยของพระเจ้าเสือ หรือพระสมเด็จพระเจ้าสรรเพชญที่8ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ท่าน เป็น พระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยา ในวันหนึ่งท่าน มีความประสงค์จะเสด็จทางชลมารคือทางเรือ เพื่อไปกราบนมัสการ พระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีก็ไปทางเรือ อันนี้ไปทางเรือก็พระองค์ก็นั่งบนบุษบกที่ประทับ แล้วก็ ตรงนั้นก็จะมีมหาดเล็กคนสนิทของพระองค์ก็ นั่งอยู่ใกล้ๆกับพระองค์ แต่มหาดเล็กนี่คือ นั่งใกล้ชิดไม่ต้องทำอะไรสบาย แล้วก็เรือที่พระองค์เสด็จไปก็จะมีฝีพายที่เขาพายเรือ มีฝีพายคนหนึ่ง ขณะที่พายเรือไปก็เกิดอาการเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ชำเลืองดูมหาดเล็กคนสนิทของพระราชาของพระเจ้าของพระเจ้าเสือตรงนี้ก็ รู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจอิจฉาควรอิจฉา แล้วก็บ่น ตัดพ้อตัวเองว่า เฮ้อ คนเหมือนกัน แต่ทำไมไม่เหมือนกัน ไอ้เรานี่ก็พายเรือเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า แต่อีกคนหนึ่งอยู่ใกล้พระราชาสบายไม่ต้องทำอะไร นั่ง หลับสบาย พายเรือไปบ่นไป พระเจ้าเสือได้ยิน พระองค์ก็ไม่ได้ทรงพิโรธหรือทรง ขู่ หรือว่าทำโทษอะไร พระองค์ก็เก็บความรู้สึกไว้ จนมาถึงที่ประทับที่หนึ่ง พระองค์ก็อยากจะเปลี่ยนอิริยาบถบ้าง เดินทางเรือมานานก็ขึ้นพระพาที่ประทับที่ ข้างฝั่งแม่น้ำอย่างสถานที่หนึ่ง ทีนี้พระพาที่ประทับของพระองค์เนี่ย มันมีลูกสุนัข แม่ลูกอ่อนออกลูกอยู่ พระองค์ก็ฉุกคิดขึ้นได้ จะสอนฝีพายคนนั้น ก็เลย สั่งให้มหาดเล็กคนสนิทของพระองค์เนี่ยไปที่อื่นก่อน แล้วก็เรียกฝีพายคนนั้นน่ะคนที่บ่นตอนที่พายเรืออยู่ เข้าเฝ้าของพระองค์ แล้วพระองค์ก็ แกล้ง บายถามว่า เอ๊ะ เจ้าได้ยินเสียงอะไรอยู่ใต้พระพาที่ประทับของข้าไหม ลองไปดูหน่อยสิ ฝีพายคนนั้นก็ ลงไปดูพระพาที่ประทับขององค์มันที่ต่ำฝีพายคนนี้ก็ต้องมุดใต้ที่ประทับ ไป ก็เห็นเป็น แม่สุนัขมันออกลูก ก็กราบทูลกับพระราชขึ้นมากราบทูลกับพระเจ้าเสือบอกว่า อ๋อสุนัขมันออกลูกพระเจ้าค่ะ แล้วพระเจ้าเสือก็ถามต่อไปว่า มันออกลูกกี่ตัว วิ่งไปดูใหม่วิ่งมุดไปดูใหม่สุนัขแม่ลูกอ่อนมันก็ดุอยู่แล้วก็รีบมุดไปดูแล้วก็รีบขึ้นมาตอบพระราชา อ๋อมันออกลูกสี่ตัวพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเสือก็ถามต่อไปว่า มันออกลูกสี่ตัวตัวเมียกี่ตัวตัวผู้กี่ตัว วิ่งลงไปถามใหม่วิ่งลงไปดูใหม่ มุดลงไปดูใหม่ ตัวผู้สองตัวตัวเมียสองตัวพระเจ้าข้าขึ้นมากราบทูล พระเจ้าเสือก็ถามแต่ว่า ตัวเมียสีอะไรตัวผู้สีอะไรบ้าง ก็ลงไป มุดไปดูใหม่อ๋อตัวเมียสีนวลกับสีขาวตัวผู้สีดำกับสีแดงพระเจ้าข้า ขึ้นมากราบทูล พระเจ้าเสือก็ถามต่อไปว่าอ่ะ แล้วแม่มันสีอะไรล่ะ แม่มันสีแดงพระเจ้าค่ะมุดไปดูแล้วขึ้นมาตอบใหม่ นี่ แล้วคราวนี้ พระเจ้าเสือก็เลยให้ มาฝีพายคนนั้นอยู่ใกล้ๆก่อนอย่าเพิ่งไปไหน แล้วก็เรียกมหาดเล็กคนสนิทของพระองค์มา แล้วก็ เจ้าลงไปดูที่ข้างล่างมันมีอะไร มหาดเล็กคนนั้นก็ลงไปดูแล้วก็ขึ้นมา พระราชาพระเจ้าเสือก็ถามคำถามเดียวกัน มหาดเล็กก็ตอบ ไปตามลำดับ มันมีสุนัขแม่ลูกอ่อนออกลูกพระเจ้าค่ะ รายงานต่อเนื่องไปเลยตัวผู้มีตัวผู้สองตัวตัวเมียสองตัว ตัวผู้สีขาวกับสีนวลตัวเมียสีดำกับสีแดง แม่มันสีแดง รายงานทีเดียว นี้พระราชาพระเจ้าเสือก็เลยย้อนมาถาม ผีพายคนนั้นบอกว่านี่เห็นไหม คนเหมือนกัน แต่ มีความแตกต่างกัน มหาเล็กคนนั้นลงไปทีเดียวเก็บรายละเอียดหมดกลับมารายงานครั้งเดียวจบแต่ผีพายคนนั้น ถามครั้งหนึ่งก็ลงมา ดูทีหนึ่งแล้วกลับมาตอบ ถามครั้งหนึ่งก็ลงไปทีเดียวแล้วก็กลับมาดูอีกทีครั้งหนึ่งก็ตอบ พระราชาพระเจ้าเสือก็เลยให้รางวัลผีพายคนด้วยการโบย30 ที นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า คนเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน ที่เอานิทานเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังก็เลยให้กำลังใจท่านทั้งหลายว่า คนที่มาปฏิบัติธรรมที่สถานที่แห่งนี้ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมดานางเลนนางแห่งนี้ เป็นผู้มีบุญอย่างมาก ทำไมถึงตอบเช่นนั้น ถามว่าคนที่มาที่นี่ เป็นคนนอกพื้นที่หรือคนในพื้นที่ คนที่อยู่เชียงใหม่จริงๆมีน้อยมากเลย แต่โดยมากก็จะมาจากที่อื่นที่ไกลๆที่กรุงเทพ ที่หลายๆสถานที่บางคนก็มาจากภาคใต้ก็มีจากภูเก็ตจากสงขลาจากหาดใหญ่ แต่คนในพื้นที่หรือคนเชียงใหม่จริงๆอาจารย์ทราบว่ามีแต่ว่ามีน้อย จำนวน10คนนี่มีสักคนพื้นที่จริงๆสัก1คนหรือ2คนนอกนั้นก็จะเป็นที่อื่นถึงบอกว่าคนในเชียงใหม่ต้องเยอะแยะประชากรเชียงใหม่ล้านใช่ไหม แต่ทำไมถึงไม่ได้สนใจหรือว่า ไม่ได้คิดจะมาตรงนี้ก็เพราะว่า คนเหมือนกันแต่ปัญญาแต่ละคนไม่เท่ากัน อันนี้ก็ ท่านทั้งหลายถือว่าโชคดีแล้วก็เป็นคนมีบุญที่ได้มายังสถานที่แห่งนี้ ก็เมื่อเรามีโอกาสได้มาแล้ว ครั้งต่อๆไปครั้งหน้าเราก็ไม่รู้ว่า เราจะได้มีโอกาสมาอีกหรือเปล่าอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เผลอๆ ปิดคอร์สไม่รู้ว่าจะกลับ วัดกลับบ้านได้หรือเปล่าสถานการณ์อะไรทางโลกมันไม่แน่นอนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเหลืออยู่ก็ ให้ทั้งหลายตั้งใจทำความเพียร กันต่อไปในเรื่องที่จะพูดในหัวข้อต่อไปก็คือ เรื่องของการทำเร็วทำช้า อาจารย์เห็นใจและเข้าใจอยู่เนาะเรื่องของการทำเร็วทำช้า เราเดินจงกรมในลู่จงกรมระยะที่หนึ่งเนี่ยช้าขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอช้าระดับหนึ่งแต่ทีนี้เราออกนอกสถานที่ เห็นใจว่าโยคีบางท่านกุฏิไกลมากเลยอยู่ท้ายนั่นโอ้โห ถ้าจะเดินช้าแบบระยะที่ในลู่จงกรมเนี่ย มันใช้เวลานาน ก็มีนะมีโยคีบางคนบางท่านเขาเคยเดินได้นะใจเย็นมากเลย เขาเดินชั่วโมงหนึ่งอะ แต่โอ้โหจะยอมรับว่าใจเขานั่นมากเลย เขาเดินความช้าใกล้เคียงกับลู่จงกรมเนี่ย กำหนด ช้าแล้วก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งหรือ45นาที ไป45นาทีกลับ45นาทีแต่เขากลับครั้งเดียวคือกลับตอนอาบน้ำหรือกลับตอนเลิกฟังธรรมเขาจะไม่กลับกุฏิบ่อย เพราะรู้ว่าทำช้า อันนี้เห็นใจสำหรับผู้ใหม่ จะบังคับให้ช้าเหมือนกันหมดทุกคนไม่ได้บางคนก็ช้ามากบางคนก็ช้าน้อยมันก็มีความแตกต่างกันของแต่ละคนถึงบอกว่าคนเหมือนกันแต่จะทำให้มันเหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้ อาจารย์ก็เลยให้กำลังใจแนะนำว่า ถ้าเราเดินไปกุฏิเนี่ยบางครั้งเวลามันจำกัดสำหรับเรา ถ้าใครไม่กลับกุฏิหรือกลับเวลาเดียวมันก็จะ ความกังวลก็จะน้อยลงแต่ถ้าใครมีเหตุให้กลับกุฏิอย่างพวกนี้ ท่านทั้งหลายเนี่ยอาจจะต้องกลับกุฏิไปเก็บเรื่องเสื้อผ้าที่ตากไว้ใช่ไหมตอนเช้าเนี่ยอาจจะต้องบริหารจัดการเวลาอีกแบบหนึ่งคราวนี้ เราก็อาจจะเดินขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอปรับความเร็วให้มัน เร็วจังหวะ เร็วขึ้นมาอีกนิดนึงซึ่งจะให้มันช้าในแบบที่เราลู่จงกรมไม่ได้ ทีนี้ เมื่อความเร็วความช้ามันไม่เสมอกัน เวลาเรามาถึงศาลาแล้ว เมื่อมันหมดภาระแล้วมาขึ้นศาลาแล้วจำเป็นต้องเดินระยะที่หนึ่งให้มันช้าลดเรียกว่าลดระดับความช้าลงให้มันลงนิดหนึ่งปรับค่อยๆปรับระดับลงอย่าไปเร็วๆๆแล้วก็ช้าหวบทีเดียวเราปรับสภาวะไม่ทันใจเราปรับความรู้สึกไม่ทัน เราก็ค่อยต้องเดินระยะที่หนึ่งที่มันช้าลงช้าลงนิดหนึ่งนิดหนึ่งแล้วมันถึงจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง แล้วพอเดินระยะที่หนึ่งเสร็จเราต้องเดินระยะที่5หรือที่6ซึ่งมันเป็นระยะที่ละเอียดแล้วมันต้องช้ามาก มันถ้าอยู่เดินระยะที่1เร็วๆแล้วมาเดินระยะที่5หรือที่6แล้ว ปรับตัวไม่ทันตัวโยกตัวโคลงแล้วก็มันแกว่ง ใจมันรวนแล้วก็มันปรับความรู้สึกไม่ทันถึงบอกว่าต้องค่อยๆไล่ระดับมา อีกกรณีหนึ่ง หลวงพ่ออนุญาตให้เราทำเร็วได้ในกรณีไหนรู้ไหม มันเกิดเหตุฉุกเฉิน ปวดหนักปวดเบา บางทีเรากำหนด ช้าๆอยู่มันเกิดสภาวะฉุกเฉินอ่ะ ไม่ใช่หลวงพ่อต้องทำช้าตลอดห้ามทำเร็วไม่ได้มันเหตุฉุกเฉินก็ทำช้าทำเร็วได้แต่เรากำหนดทำเร็วแล้วขวาหนอซ้ายหนอหรือกำหนดเร็วๆอาจจะไม่กำหนดมันไม่ไหวแล้วจริงๆแต่เราทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้ว หมดกิจแล้วมันหมดความกังวลแล้วก็ จัดแจงเรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆยกมือ กดน้ำแล้วก็ยกมือเปิดประตูก็ค่อยเปิดประตูช้าๆ ก็มาแล้วก็เดินกำหนดที่บทย่อยช้าๆไม่รู้ว่าเขากำหนดหรือเปล่าบางทีเข้าห้องน้ำ เปิดประตูปุ้งเสร็จแล้วทำธุระ กดชักโครกคุกยังไม่ทันไรเปิดประตูแล้วโอ้โห มาไวมากเลยคือกำหนดไม่ทันเลย ถ้าเราจะทำอีบทย่อยจริงๆในห้องน้ำเนี่ย ตอนที่กดน้ำเสร็จแล้ว มันจะต้องเว้นระยะแล้วเสียงเปิดประตูมันจะต้องเว้นช่วงไม่ใช่กดห้องน้ำเสร็จเปิดประตูปุ๊บ แสดงว่าเขาไม่ได้กำหนดอีบทย่อย หรือกำหนดเร็วมากคือไม่ทันเลย มันจะต้องเว้นช่วงว่าเรากดน้ำเสร็จแล้วมันจะต้องอย่างน้อยครึ่งนาทีหรือนาทีหนึ่งกว่าจะยื่นมือไปเปิดประตูแล้วเปิดประตูเนี่ยเสียงจะเบาไม่ค่อยได้ยินเปิดประตูเสร็จแล้วก็ค่อยเดินมา บางทีเราไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเห็นประตูมันเปิดอยู่อ้าว นึกว่า ไม่มีคนแต่ที่ไหนได้เขาทำช้าเพราะเขากำหนดอีบทย่อยอยู่เขาค่อยเปิดประตูมาแล้วก็บางทีประตูเปิดแล้วเขาก็เห็นเขาก็ค่อยเดินออกมา เนี่ย คือการทำช้าตรงนี้แต่ก็เข้าใจอยู่สำหรับผู้ใหม่ที่ยังไม่ชินในการทำช้าตรงนี้ก็ คือให้กำลังใจแล้วค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะในเรื่องการทำช้า อันนี้ สิ่งที่เราจะทำได้ชำนาญได้ทำได้คล่อง มันเกิดจากการที่เราได้ทำบ่อยๆกิจกรรมไหนที่เราได้ทำบ่อยๆในแต่ละวันอย่างเช่น การกราบสติปัฏฐานใช่ไหม บางคนแปรงฟันบ่อย กราบสติปัฏฐานแล้วก็อะไรเปิดปิดประตูเนี่ยเปิดปิดประตูบ่อยๆเข้าห้องน้ำบ่อยๆเนี่ยเปิดปิดประตูห้องน้ำบ่อยๆเนี่ย มันทำวันหนึ่งอะไรก็ตามที่ทำวันหนึ่งมากกว่าหนึ่งครั้งกิริยาอันนั้นก็จะเกิดความชำนาญแต่ว่าบางกิจกรรมอย่างเช่นบางคนอาบน้ำครั้งเดียวเนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อยชำนาญ หรือแปรงฟันครั้งเดียวเนี่ยมันก็ไม่ค่อยชำนาญ หรือบางคน ทำกิจบางอย่างครั้งเดียวหรือน้อยครั้งในแต่ละวันว่าแต่วันละครั้งก็ไม่ชำนาญอันนี้เป็นเหตุผลอันนี้อันไหนที่เราชำนาญเราเริ่ม ใส่ใจในสิ่งที่เราชำนาญ ทำบ่อยๆแล้วมันเห็นอาการชัดพอเห็นอาการชัดมันช้าได้ที่แล้วเราก็ค่อยๆไล่ไปทีละอย่างทีละอย่าง อันนี้ก็เรื่องของ เกิดจากการชำนาญหรือไม่ชำนาญเกิดกำหนดได้หรือไม่ได้ก็ต้องสาเหตุตรงนี้ ทีนี้ เวลาเราปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมไปเขาบอกว่าท่านบอกว่า ปฏิบัติธรรมคนปฏิบัติธรรมนั้นเหมือนคนป่วย จริงๆแล้วมันเป็นเช่นนั้นจริงๆเวลาเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปเนี่ย เพราะ แรงเรามากแต่เราเหมือนก็ดึงตัวเองให้มันช้าลงมันเบรกตัวเองเบรกหรือว่าลดแรงเสียดทานตัวเอง ที่เคยมีแรงเยอะทำเร็วๆแต่มาดึงสภาวะหรือว่าดึงตัวเองให้ทำช้ามันเหมือนดึงความรู้สึกตัวเอง มันเหมือนกับดึงแรงโน้มถ่วงของโลกอะไรแบบนั้นจึงรู้สึกว่าเหนื่อยเพราะเหนื่อยแล้วมันเพลีย เพลียก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเกิดสภาวะแบบนั้น บางคนไป รู้ตัวเองไม่ได้ป่วยแต่มันเหมือนคนป่วยจริงๆเรี่ยวแรงมันหายหมดเลย แต่ว่าท่านสังเกตว่าถ้าท่านใด ไปทานกาแฟแล้วมันจะเร่งความรู้สึกหัวใจวุบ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 มันอยากจะทำเร็วๆอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งแล้วมันไปสร้างสภาวะ ถ้าเป็นไปได้ สำหรับอันนี้อาจารย์ไม่ได้ห้ามสำหรับคนที่ไม่กินกาแฟก็จะเห็นสภาวะของจริงแต่ว่าพวกเครื่องกระตุ้นสภาวะเนี่ยมันจะไปปรุงแต่งอีกสภาวะหนึ่ง รู้ได้ยังไงสังเกตง่ายๆว่าตอนที่หมดฤทธิ์กาแฟแล้วมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งบางทีบางคนนี่แบบหมดเรี่ยวหมดแรงหรือขี้เกียจเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ เหมือนกับคนป่วยหมดเรี่ยวหมดแรงจริงๆแล้วก็ มันเหนื่อยเป็นเรื่องธรรมดาการปฏิบัติธรรมตรงนี้หลวงพ่อเคยพูดแล้ว เคยพูดตั้งแต่วันแรกๆว่า มันไม่สนุกเหมือนกับเราเดินเที่ยวตามห้างหรือตามสวนสนุกหรือว่าอยู่ข้างนอก มันทำช้าๆมันไม่ได้มีความสนุกหรือว่าสดชื่นอะไรเลยนะมีความจิตใจเหี่ยวห่อเหี่ยว ยกเว้นว่าบางช่วงบางสภาวะที่เกิด เรียกว่าธรรมะปีติหรือว่าความอิ่มเอิบในธรรมอันนี้มันจะรู้สึกว่าซาบซ่านและสดชื่น จะทำให้เราหายเหนื่อยบ้างเป็นบางครั้งบางคราวแต่โดยพื้นฐานแล้วโดยสภาวะแล้วจิตใจมันจะห่อเหี่ยวมันจะหดหู่มันจะเศร้าสร้อยเหมือนกับต้นไม้ที่ไม่ได้รดน้ำใจมันจะเฉาใจที่มันเฉาเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้อาหารทางใจหรือกิเลสเขาเรียกว่ากามคุณที่มันไปหล่อเลี้ยง พอใจเราปกติมันจะได้กามคุณคืออาหารของเขาเนี่ยมันจะสุขอิ่มเอิบสดชื่นแต่พอมันไม่ได้อาหาร ใจมันก็เลยหดหู่ห่อเหี่ยวเศร้าซึมทีนี้ ลองสังเกตดูตอนที่เราเข้ากรรมฐานอยู่ แล้ววันสุดท้ายของการออกกรรมฐานนะตอนเช้าวัน6 โมงเช้าของวันปิดคอร์สเนี่ย พอมันพลิกอารมณ์ปุ๊บความรู้สึกมันอีกแบบหนึ่งเลยสำหรับคนที่เคยเข้าแล้วก็ จะนึกถึงตอนที่ออกกรรมฐานวันแรกมันจะโอ้โห หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสโยคีนี่คุยกันเสียงดังเต็มศาลารู้สึกว่ามันมีความสุขมากมันอีกอารมณ์หนึ่งเลยใช่ไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นเราอยู่ในช่วงของการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็จิตใจมันจะเป็นบรรยากาศที่ห่อเหี่ยวก็เป็นเรื่องธรรมดา อย่างนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกก็ถ้าเราเจอความรู้สึกนั้นก็กำหนดไปตามสภาวะเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงอันนี้อาจารย์ให้กำลังใจเนาะไม่ต้อง กังวล แล้วก็ เรื่องต่อมา ก็ได้อธิบายไปบางคนบางท่านแล้ว สภาวะธรรมที่เรากำหนดแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย มันมีกฎธรรมชาติของเขาอยู่3อย่าง ไม่ใช่อนิจจังทุกขังอนัตตานะ ข้อแรกคือ กำหนดไปกำหนดไปแล้วเขาลดสภาวะลง หรือหายไป ข้อที่2กำหนดไปกำหนดไปเขาอยู่คงที่สม่ำเสมอ แต่ไม่ใช่ว่าเขาคงที่นะแต่เขาเปลี่ยนแปลงแต่เขาใช้เวลานาน ข้อที่3กำหนดไปกำหนดไปแล้วเขามีกำลังแรงขึ้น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  อาจารย์ถามว่าทั้ง3ข้อนี้ เราไปบังคับหรือเราไป control เราไปสั่งการเขาได้ไหม สั่งการเขาได้ไหม ถ้าเราสั่งการได้หรือไปควบคุมไป control ได้แสดงว่าคนนั้นเก่งกว่าพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นมันเป็นธรรมชาติของเขาเวลาเรากำหนดไป แต่ ถามว่าโยคีท่านนั้นผิดไหมถ้าเจอสภาวะที่ดีๆอยากจะให้สภาวะนั้นอยู่นานๆถ้าเจอสภาวะที่ไม่ดีก็อยากจะให้สภาวะนั้นหายไปไวๆอาจารย์ว่าไม่ได้ตำหนิโยคีท่านนั้นว่าคนนั้นผิดนะ เพราะเรายังเป็นปุถุชนธรรมดากันยังมีกิเลสเหมือนกัน แต่ สำหรับอาจารย์แนะนำว่ารู้สภาวะอะไรที่มันเกิดขึ้น กำหนด ถ้าครูบาอาจารย์ท่านอื่นจะตำหนิเราคือตำหนิเรื่องเดียวเรื่องอะไรรู้ไหม เห็นสภาวะแล้วไม่กำหนด สภาวะอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแล้วเราไม่กำหนด เห็นใจตัวเองไหมที่ว่าเห็นสภาวะที่ดีอยากจะให้ล้างเขาอยู่นานๆหรือเกิดนั่งไปนั่งไปมีความสุขเพลิดเพลินในสภาวะนั้น เห็นสภาวะนี้ไหม ต้องกำหนดว่าเพลินหนอเพลินหนอสุขหนอสุขหนอชอบหนอด้วยตรงนี้แล้วแต่ความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เมื่อทำไมต้องกำหนดสภาวะนี้ เพราะเมื่อเขาเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเขาจะพลิกสภาวะไปอีกที่ตรงกันข้าม คราวนี้ถ้าเราไม่ทันความรู้สึกของเรามันก็จะเกิดความอึดอัดหรือเกิดแรงต่อต้าน เกิดปฏิฆะตามมา ว่า บางคนก็สงสัยเอ๊ะเราปฏิบัติดีๆแล้วอยู่ทำไมมันหายไปไม่เข้าใจสภาวะของเขา ถึงบอกว่าต้องกำหนดตัวนี้ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าโลภะหรืออภิชฌา ความโลภในสภาวะ พอมันกลับไปอีกสภาวะหนึ่งคือสภาวะที่เราไม่ชอบใจเราก็พยายามบริกรรม อยากจะให้สภาวะนั้น อยู่กับเราไม่นานหรือว่าหายไปจากเร็วๆหายจากเราเร็วๆไปเร่งเขา สังเกตง่ายๆว่าเราเร่งสภาวะหรือต้องการจะไล่เขาทางอ้อมหรือไม่ดูยังไง ดูสังเกตดูใจเราบริกรรมเร็วๆหรือไม่อย่างเช่นปวดหนอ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  ปากรายงานครูบาอาจารย์ว่าไม่ได้ไล่ แต่เร่งบริกรรมเร็วๆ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 มันไล่ทางอ้อมก็ลองสังเกตดูว่า คำบริกรรมของเราเพิ่มสปีดหรือเปล่า ถ้าเรารู้ตัวเราก็ลดคำบริกรรมของเรา โดยเฉพาะเรื่องของการดูเวทนาหลวงพ่อครูบาอาจารย์จะสอนว่าให้ดูบริกรรมช้าๆเป็นจังหวะเหมือนกับเราลูบหัวเด็กหรือลูบหัวสุนัข เนี่ย แล้วพอสภาวะที่มันไม่ดีเรื่องของเวทนาหายไปอะไรหายไปมันเกิดการสภาวะเปลี่ยนแปลงสภาวะที่ไม่ดีหายไปเกิดความดีใจดีใจเนาะดีใจเนาะดีใจกำหนดตัวนี้ปิดท้ายด้วย เพื่อไม่ให้เกิดโลภะหรืออารมณ์สภาวะอื่นที่มันซ้อนเข้ามา ทีนี้เราพยายามสภาวะอะไรก็ตามที่เกิดขึ้น ถ้ารู้สึกว่ามันมีใจเราอย่างไรน้อมไปดูสภาวะทางใจก่อน ใจรู้สึกอย่างไรแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างที่อาจารย์เล่านิทานว่า คนเหมือนกันแต่ว่าความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน100 คนก็100อาการ อย่างสังเกตง่ายๆอาจารย์ชอบจะถามโยคีว่า เดินก้าวหนึ่งสังเกตไหมว่าสภาวะ แต่ละก้าวเนี่ยความรู้สึกที่มันเกิดมันเหมือนกันไหม ถ้าคนตอบว่าเหมือนกันแสดงว่าไม่ได้ตั้งใจดู แต่ถ้าคนที่กำหนดจริงๆจะเห็นสภาวะโอ้เขาเปลี่ยนแปลงตลอดยิบย่อยมาก แล้วก็ถ้าเราจะเก็บไปรายงานครูบาอาจารย์นะโอ้โหชั่วโมงหนึ่งก็รายงานไม่หมด เรารายงานย่อๆที่สำคัญสำคัญพอ เนาะบางทีก็จำได้ บางทีก็จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอาแค่ไหนก็แค่นั้น เรื่องของสภาวะตรงนี้เนาะก็ให้กำลังใจ อีกเรื่องหนึ่ง แถม อานิสงส์ในการเดินจงกรมเนาะก็อานิสงส์ในการเดินจงกรมนี่ก็มีที่มาก็คือมาจากคัมภีร์ทางพุทธศาสนาที่เราเรียกว่าพระไตรปิฎก อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตจังกมสูตร ท่านให้อานิสงส์ท่านบรรยายอานิสงส์ในการเดินจงกรมไว้5ข้อด้วยกัน 1เป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกลอาจารย์ไม่อ่านบาลีหรอกเราฟังไม่เข้าใจเนาะ1เป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกลสังเกตว่าพระธุดงค์ท่าน คนที่เคยเดินธุดงค์หรือคนที่ออกกำลังกาย วิ่งหรือว่าเดินไกลๆเนี่ยพอมาเข้ากรรมฐานรู้สึกว่าการเดินจงกรมไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเราแล้วก็ คนเดินบ่อยๆก็สุขภาพดีข้อ2นี่แหละ เดินแล้วก็อาพาธน้อยด้วยความเจ็บไข้ได้ป่วยน้อย นี่อานิสงส์ในการเดินข้อ3อดทนต่อการบำเพ็ญเพียร การเดินจงกรมเนี่ยได้ขันติ อย่างที่บอกคือต้องใช้ความเพียรมากกว่าการนั่งเพราะการนั่งสบาย เพราะฉะนั้นการเดินจงกรม ผู้ที่เดินจงกรมมันจะต้องมีความเพียรมากพอมีความเพียรมากก็คือ สร้างบารมีทำให้การปฏิบัติธรรมของคนคนนั้น พัฒนาขึ้นนี่อานิสงส์ข้อที่3ข้อที่4อาหารที่เรารับประทานหรือที่เราฉันเข้าไปเนี่ยทำให้ย่อยง่ายเพราะร่างกายเราเคลื่อนไหวแต่ถ้าคนที่กินอาหารเสร็จแล้วนั่งหรือทางโลกกินเสร็จแล้วนอนเลย ร่างกายกระเพาะอาหารเขาไม่ได้ทำงานร่างกายไม่ได้ขยับเขยื้อน มันก็จะ มีโทษมากกว่าแต่คนที่เดินจงกรมนี่บางทียิ่งเราเคี้ยวละเอียดด้วยล่ะ ฉันอาหารทานอาหารเสร็จไม่ทันไรเดินมาเดินจงกรมไม่ทันไร อยากจะขับถ่าย คือร่างกายเขาเผาผลาญแล้วก็ ธาตุไฟจะเด่นชัด โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศหนาวรู้สึกว่าถ้าใครเดินจงกรมมากๆเนี่ยมันทำให้เป็นการอบอุ่นร่างกายมันผ่อนคลายคลายหนาวด้วยเนาะนี่ข้อ4 ข้อ 5 สมาธิที่เกิดจากการเดินจงกรมจะตั้งมั่นได้อยู่ได้นาน ภาษาทางโลกเรียกว่าสมาธิที่เกิดจากการเดินจงกรมเป็นสมาธิที่เสถียร เสถียรคือมันชัดกว่าการนั่งสมาธิ เพราะว่าการนั่งสมาธิ การนั่งอิบทนั่ง สมาธิที่เกิดจากการนั่ง มันมีเหตุใกล้ของเขาเหตุใกล้ก็คือตัวถีนมิทะตัวง่วงเหงาหอนอน มันอยู่ใกล้ใกล้เคียงกับอาการง่วงนอน เพราะฉะนั้น ถ้าเรา เดินจงกรม เต็มที่ สมาธิ ที่ในอิบทนั่งมันก็จะมีกำลังไปด้วย แต่ถ้าเราอยู่เรา ทำอิบทย่อยเสร็จแล้วเรามานั่งเลย เราบางคนไม่เดินจงกรมเนี่ย ยิ่งหน้าหนาวด้วยหลับง่าย ซึมง่าย ตรงนี้เนาะก็ฝากไว้ในเรื่องของอานิสงส์ในการเดินจงกรม ท่านทั้งหลายก็จะได้มีกำลังใจในการเดินจงกรม ทีนี้ปิดท้ายนิดหนึ่ง ปฏิบัติมาได้หลายวันหรือว่าผู้ที่มาใหม่ยังไม่เข้าใจ ปฏิบัติไปปฏิบัติไปเกิดอาการเครียด เกิดอาการสงสัยในสภาวะต่างๆนี่ ครูบาอาจารย์ มีอยู่ในมุมศาลาอาจารย์สุทธิก็ดีอาจารย์ก็ดีเป็นผู้ช่วยยินดีที่จะรับฟังปัญหาแล้วก็จะให้คำแนะนำในบางเรื่องบางราว ที่มันเป็นประโยชน์บางทีไปส่งอารมณ์ครูบาอาจารย์ไม่มีโอกาสได้พูดไม่มีโอกาสได้เล่า หรือว่ามีปัญหาสงสัยไม่กล้าถามเรื่องของอีบทย่อยก็ดีเรื่องของอะไรเบ็ดเตล็ดปลีกย่อยก็ดีที่อยากจะรู้อยากจะได้รับคำแนะนำก็ยินดีแล้วก็ ยินดีที่จะให้คำแนะนำจากประสบการณ์ตรงนี้ จากอาจารย์สุทธิก็ดีโดยเฉพาะอาจารย์สุทธินี่ ใครที่ปฏิบัติไปไปแล้วมันท้ออยากจะเลิกปฏิบัติหรืออยากจะกลับบ้านเนี่ยอาจารย์สุทธิท่านก็มีเรียกว่ามีวาทศิลป์ มีอุบายในการที่จะเปลี่ยนแปลงให้ท่านท่านนั้นมีกำลังใจในการปฏิบัติ ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก็ขอให้กำลังใจทุกคนทุกท่านว่าขอให้มีเรี่ยวแรงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีสติมีสมาธิปัญญาเกิดขึ้นในการปฏิบัติธรรมในวันต่อๆไปจนจบคอร์สทุกคนทุกท่าน